อยู่บ่อนใดเดี๋ยวนี้น่ะ สมอยแมบอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ ตัดเป็นบ่บ่สมอยแม่บ่เป็นจักสิตัดอยู่บ่อนใดจักสิจำอยู่บ่อนใดลูกเอ้ย จักสิจำจักเธอ แม่บ่เป็นอันนี้ตัดไฮไลท์ตัดไฮไลท์นะแม่บ่เป็นจักสิจำอยู่บ่อนใดลูกเอ้ย แม่ก็งงอยู่ลูกเอ๋ยได้ยินแต่ลูกเว้าหั่นแหละลูกชายกับลูกเขยหั่นแหละเว้าว่าตัดไฮไลท์แน่ตัดไฮไลท์แน่แม่น่ะสมอยจักสิตัดอยู่บ่อนใด แม่ดูขาว มือเห็นบ่ อันแม่ดูขวามือเห็นบ่ดูขวามือ โอเคขวามือเนาะเบิ่งขวามือแล้วมันสิเป็นรูปหยังลูก แม่ สมอย <laughs> ขวามือขวามือโดยขวามือแหละ กดบ่อนใดลูกจำบ่อนใดขวามือ ขวามือขวามือ สมอยคือว่าแม่บ่เป็นเฮ็ดนั่นแหละลูก <laughs> ลูกว่าโทรแม่ว่าสมอยสมอยคือว่าบ่เป็นนั่นแหละบ่เป็นเฮ็ดนั่นแหละแม่สิแปลให้เจ้าเด้อลูกเด้อ <laughs> มันมีอะไร ดูสิ มันมีอะไร ดูสิ อันใดเนาะ มันมีอะไรดูสิ อยู่เบิงขวามือกับมันมี กองมูลเนาะถ้าแม่แบบนี้หั้นนะมันมีกองมูลแล้วก็มีไม้แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมนะซองแล้วก็มีอันติ๊กหั้นนะแม่พูดให้ฟังหน่อย โอ้อันมีอันเด้ออันโตที่หนึ่งเนาะโตข้างบนสุดแล้วแม่นนั้น มันจะมีวงอันที่ว่าเฮาหั่นมุมเนาะที่ซองมาแล้วแม่นไมโครโฟนเนาะแล้วก็ที่สามมาแล้วก็มันสิเป็นรูปสี่แจแล้วก็มันสิมีแงกออกหน่อยหนึ่งแล้วต่อมาอีกมันสิมีบ่อนนั้น น้อยๆแล้วก็เป็นจ้ำๆ3 เมตร อ้อมแล้วก็ต่อลงมาก็มันสิมีสี่แจ มันสิมีสี่แจอีกนะลูก หั่นแหละ สี่แจอีกแล้วต่อลงมาอีกมันก็สิมีอันติ๊ก มันมีแบบรูปติ๊กหมดๆแล้วมันมีรูปติ๊กอะไรลูก ขวามือมี <laughs> มีปลาไผ่บ่ลูก <laughs> <laughs> และแม่บ่ฮู้ว่าสิจำอยู่บ่อนใดหั้นนะ อันของลูกก็มันสิมีคือกันบ่แบบว่า อันหมุนหน้าจอเนาะแล้วก็ไมโครโฟนแล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยมแล้วก็มันมีงอกออกไปหน่อยหนึ่งหั้นนะสี่เหลี่ยมแต่บ่แม่นสี่เหลี่ยมแท้มันสิมีงอกออกแล้วก็ ต่อลงมาก็มันสิมีอันขีด ยาวๆแต่ว่ามีจ้ำๆซ้ำแล้วก็ต่อมาอีสี่เหลี่ยมก็ต่อมาเบื้องข้ามือแล้วก็มีรูปติ๊ก แต่อันที่สี่อันสี่แจแม่ สี่แจอันสี่แจล้วนๆโลดเนาะบ่แม่นสี่แจโตกระดอกอันแตะโต1 2 3 4 1 2 3 4แตะโตที่หาบ่ลูกโตที่หานี่บ่เบิ่งดูของลูกน่ะคือเดียวบ่กับของแม่นะ แตะโตสี่เหลี่ยม โตอันแตะอันสี่แจแม่ อันสี่แจ มันลักษณะแบบอันคล้ายๆหน้าโทรทัศน์หน้าทีวีนี่นะบ่ลูกแม่ก็ยังบ่เข้าใจหั้นนะ คันแตะผิดน่ะบ่เป็นหยังเลยว่าเนาะ สมมุติว่าแม่แตะผิดหั้นนะ ถ้าเบิ่งถ้าฟังลูกเคนอีกซะก่อนยังแตะ เบิ่งลูกพิมพ์ก่อน จะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยสองคนนี้ <laughs> นั่นแหละแม่ก็นั่นอยู่ทางลูกอธิบายอยู่ตอนนี้นะ ใส่สี่แจนั่นแหละแตะเธอเดี่ยวบ่ลูกแตะเธอเดี่ยวแหละ ย่าบ่หรือแนวใดลูก แตะกี่ครั้งลูก ครั้งเดียวโอเคลูก